ผลิตภัณฑ์จากจีนเนี่ยจริงๆมันมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราก็ได้รับความนิยมแต่รถหลายคนส่ายหัวแล้วก็โดนบูลลี่เยอะพอสมควรครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
รถจีนเนี่ยไม่ได้รับความเชื่อถือเลยก่อนที่จะขยับมาเป็น Electric Vehicle
ถามเซียนก่อนซิ่งครับกับปั๊มธัญเดชนะครับใน อี พี นี้ครับผมจะชวนเซียนของเราคุยกันถึงรถจากประเทศจีนนะครับเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมรถจากจีนมาไทยนี่แป๊กนะฮะแล้วก็หลายคนส่ายหัวเดี๋ยวต้องถามเซียนก่อนซิ่งกับน้าเบสมนุศาสตร์แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวไปถามถึงรถจากชาติอื่นก่อนครับถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ใช่ยุโรปเนี่ยมาบ้านเราเนี่ยมันมันทำตลาดยากขนาดไหนครับน้าเบสครับ
รถชาติอื่นเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของความคิดมากกว่า ความคิดเชื่อมั่น ความคิดเชื่อถือในการที่จะใช้รถชาติอื่นที่ไม่ใช่อเมริกัน ที่ไม่ใช่ยุโรป ที่ไม่ใช่ญี่ปุ่น มันก็เลยทำให้ขาดความเชื่อมั่น เมื่อขาดความเชื่อมั่นตลาดก็ไปลำบาก ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราเห็นว่ารถเกาหลีในยุคเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และปัจจุบันผมถามคุณปั๊มและท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้รถเกาหลีแรงไหม แรงนะครับ ขึ้นไปได้ Car of the Year ขึ้นไปได้อะไรหลายๆอย่าง และเทคโนโลยีผันผ่านมาอยู่กับรถเกาหลีไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดๆก็ตามรถตู้นะครับขนาด สิบเอ็ด ที่นั่งที่กำลังได้รับความนิยม เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าถ้าเป็นรถชาติอื่นที่ไม่ใช่ชาติที่ผมกล่าวมาอเมริกันยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นแล้วผมว่ารถเกาหลีเข้ามามีบทบาทสำคัญแน่นอน
ก็ถือว่ารถเกาหลีเองก็พอที่จะทำตลาดได้เหมือนกันในยุคนี้นะครับยุคผมในฮุนไดยุคปัจจุบันก็มีทั้งฮุนไดก็มีทั้งเกียร์นะครับแต่ว่ารถจีนสิครับโอ้โหในโลกออนไลน์บูลลี่กันเยอะมากนะครับผมสงสัยแหละครับว่าผลิตภัณฑ์จากจีนเนี่ยจริงๆมันมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราก็ได้รับความนิยมแต่รถหลายคนส่ายหัวแล้วก็โดนบูลลี่เยอะพอสมควรครับมันเกิดอะไรขึ้นครับมันอะไรมันเป็นเหตุผลที่ทำให้รถจีนนั้นโดนบูลลี่ครับนาเบสฮะ
รถจีนเนี่ยไม่ได้รับความเชื่อถือเลยก่อนที่จะขยับมาเป็น Electric Vehicle ตอนนี้เนี่ยในผลิตภัณฑ์สินค้าหลายๆหลายๆชนิด ตอนนี้ตลาดของจีนเริ่มเข้ามามีบทบาทเยอะขึ้น และรถที่เป็นรถจีนในบ้านเรา หลังจากที่เปลี่ยนผู้ผลิตเจ้าของเนี่ยมาเป็นกลุ่มของคนไทยเองในแบรนด์จีนไปสร้างในประเทศจีนทำให้ได้รับความนิยมมากกว่า ผมยกตัวอย่างได้ไหมครับสำหรับ MG ที่เป็นยี่ห้อแรกที่พวกเราก็บางทีก็ยี้เหมือนกัน แต่คุณธนินท์เจียรวนนท์เนี่ยในนามของ ซี พี เนี่ยไปเทคมาแล้วก็ใช้โรงงานผลิต และมีโรงงานผลิตในประเทศไทย เปิดตลาดออกมาตลาดรับได้ สิ่งเดียวที่จะสร้างความเชื่อมั่นได้ก็คือ after sale service นะครับ การบริการหลังการขาย ผมคิดว่าถ้าเป็นรถจีนแล้วก็โดยทาง ซี พี ผมว่าสิ่งเดียวที่คนคิดตอนนี้ก็คือ หนึ่ง ราคารับได้ สอง after sale ผมคิดว่าระดับอย่างคุณธนินคงไม่เทมั้ง ในขณะเดียวกันถ้าพูดกันถึงยุคปัจจุบันต่อเนื่องไปถึงอนาคต รถไฟฟ้า MG ราคารับได้ ระยะทางที่วิ่งอาจจะไม่ถึง สี่ร้อย กิโลเมตร สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร กรุงเทพพัทยากรุงเทพสัตหีบอะไรก็ยังพอเที่ยวได้ไม่ต้องหวาดเสียวมาก ผมเข้าใจว่า after sale คงจะได้ และสิ่งที่ฮือฮามากในตอนนี้ก็คืออีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อ H เปิดตัวออกมาแล้วราคาไปได้ รูปสวย เทคโนโลยีโอเค บริการหลังการขายราคาอะไหล่มันก็ไปได้ เปิดตัวออกมาราคารับได้ ใช้ไปแล้วซ่อมบำรุงน้อย รถไฟฟ้าเนี่ยซ่อมบำรุงน้อยกว่ารถที่ใช้สันดาปภายในอยู่แล้วฮะ ผมว่ามันอยู่แค่นี้แหละครับ ซื้อไปแล้ว after sale เป็นยังไงนะครับ ขายต่อเนี่ยราคาอาจจะร่วงเยอะ แต่ได้ใช้คุ้มค่าในขณะที่เราใช้หรือไม่ อันนี้ต้องฝากไว้ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ฟันธงนะ ว่าจะดีหรือไม่ดี แต่ตลาดดีแน่
ก็เท่ากับว่ารถจีนเนี่ยจะมาทางรถ EV รถพลังไฟฟ้านะครับ แต่ว่ามันจะถึงขั้น ที่จะมาครองตลาดในอนาคตเหนือรถญี่ปุ่นได้หรือเปล่าแหมอันนี้ต้องไปถามส่งท้ายเซียนของเราสักหน่อยฮะ
ตามคำถามที่คุณปั๊มถามเนี่ยผมเข้าใจว่าใน ยี่สิบ ปีขึ้นมาวัดกันได้ แต่คงไม่ได้ไปทำลายตลาด แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ policy นโยบายในแต่ละประเทศในแต่ละรัฐ ซึ่งตอนนี้เยอรมันเนี่ยอีกไม่กี่ปีนะครับ ที่จะยุติการผลิตรถที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าแล้ว ตอนนี้ก็ต้องมาออกกฎหมายพื้นที่ตรงนี้ให้รถไฟฟ้าเข้าพื้นที่ตรงนี้ไม่ให้รถสันดาปภายในเข้าไม่ให้มี emission บ้านเราก็คงจะต้องเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเป็นบ้านเราคงอีกนานพอสมควรนะ
ขอบคุณน้าเบ๊ดมนูสาสน์ด้วยนะครับกับเรื่องราวของรถจากจีนอย่างที่น้าเบ๊ดบอกนะครับก็ขึ้นอยู่กับนโยบายนะครับว่าจะช้าหรือเร็วแค่ไหนแต่ถ้าผมมองก็มองเหมือนน้าเบ๊ดนะฮะอีกนานพอสมควรนะครับเอาละครับวันนี้ถามเซียนก่อนซิ่งต้องลาแล้วครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe Tonkit360 ด้วยนะครับไปแล้วครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ